สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะมาทำกับข้าวง่ายๆนะคะ ว่าผัดมะเขือยาวยังไง ให้มันออกมาอร่อยนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากลิ้นพันกันนะคะ มี หมูสามชั้นนะคะ หรือว่าจะเอาหมูสับก็ได้เนาะ แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวค่ะ มีผงปรุงรส แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ กระเทียม พริกสด แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็มะเขือยาวค่ะ นะคะ มะเขือยาวสองอัน เดี๋ยวจะปอกก่อนนะคะ กับข้าวง่ายๆวันฝนตก อาหารเบาๆ แต่อร่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ว่าผัดมะเขือยาวยังไง ให้อร่อยนะคะ ป้าส้มก็ทำความสะอาดมะเขือเสร็จแล้วนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ผ่าครึ่งนะ แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราชอบเนาะ แล้วก็ไปล้างน้ำเกลือ แล้วก็เอามาซับน้ำมันให้แห้งนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับในการที่จะทำผัดมะเขือไม่ให้มันดำแล้วก็ให้มันอร่อยก็คือเราต้อง ทอดมะเขือก่อนนะคะ ตอนนี้ ป้าส้มก็ มานี่อีกนิดหนึ่ง ตั้งน้ำมันแล้วนะคะ ตั้งน้ำมันให้เยอะๆหน่อย นะคะ เดี๋ยวก็จะมาทอดมะเขือกัน โอเค น้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะเอามะเขือลงใส่เลยนะคะ ขออภัยนะคะ อาจจะยึกยึกยักยักนะคะ ทอดมะเขือให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็จะตักพักไว้แล้วก็จะไปผัดค่ะ เดี๋ยวป้าส้มขอ ไป ทำต่อนะคะ มือหนึ่งถือมือหนึ่งทอดนะคะนั่นคือขั้นตอนการทอดค่ะ เดี๋ยวทอดมะเขือให้สุกแล้วค่อยเราไปผัดนะคะ โอเคค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ป้าส้มก็ทอดมะเขือได้ที่แล้วนะคะ ให้มะเขือมันสุกแล้วก็จะตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆ ทอดประมาณ นี่ค่ะ รับรองว่ามะเขือไม่ดำแล้วก็ คุณพ่อบ้านไม่เบื่อแน่นอนนะคะ ลองไปทำนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นี่คือทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเทน้ำมันออกเนาะ แล้วก็เอาให้เขาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนนะคะ ข้างล่างก็คือใส่กระดาษซับมันไว้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับกับ พริกขี้หนู สับลงไปนะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่หมูสามชั้นค่ะ ให้ป้าช่วยนะคะ พอผัดหมูสามชั้นให้มันสุกๆก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปรุงกันเลย ตอนนี้ผัด หมูสามชั้นให้น้ำมันเขาออกนิดๆนะคะ พอเริ่มกรอบแล้วนะ อันนี้ป้าส้มจะใส่ ผงปรุงรสกับน้ำตาลลงไปก่อนนะคะโอเค ผัดลงไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือพระเอกของเราลงไปเลยค่ะมะเขือที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ซอสอย่าเพิ่งคนบ่อยป้าเดี๋ยวมันจะเละ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ป้าใส่ใบโหระพาหน่อย เราก็ใส่ อะไรนะ น้ำมันหอยค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยเพราะว่ามะเขือเรามันสุกแล้วนะคะเราก็ค่อยคนเบาๆค่ะ ป้าช่วยคนหน่อยนะคะ ถ้าตักเบาๆจะคนแรงนะ เห็นไหมคะมะเขือจะสีสวยน่ากินค่ะ โอเคอันนี้ป้าส้มไม่ได้ใส่เต้าเจี้ยวนะพอดีเต้าเจี้ยวหมดถ้ามีเต้าเจี้ยวก็ใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตอนจัดจานเลยนะคะ รับรองอร่อยมากๆคุณพ่อบ้านติดใจแน่นอนค่ะ ปิดแก๊สได้เลยเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟนะกินกับข้าวต้มก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัดยังไงไม่ให้ดำ แล้วก็รสชาติอร่อยคุณพ่อบ้านติดใจแน่นอนค่ะ ผู้หญิงเราสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องมีเสน่ห์ปลายจวกด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ